วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Outlands 2 สำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลย เกมนี้ก็จะมีทั้งโหมดออนไลน์และก็โหมดออฟไลน์นะครับ ผมก็จะเล่นเป็นโหมดออฟไลน์แล้วกัน มาลุยกันเลยครับ The Outlands อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ นี่มา ผมว่ากราฟิกภายในเกมนี้มันดูสวยขึ้นนะครับ และก็รายละเอียดเยอะขึ้นด้วย เกมนี้ก็จะมีการปรับมุมมองแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ <laughs> มีสองมุมมองนะครับ มา โอเค ผมจะขับรถแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันครับ โอเค ชนแม่งเลย เออ ซอมบี้ใช่ปะ เออ ชิบหายแล้ว รีบขึ้นรถนะครับ โอเค <laughs> ซอมบี้เข้ามาในรถไม่ได้ ชิลเลยแบบนี้ คือเราต้องรีบหาอาวุธนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะ โอ้ ซอมบี้แม่งอย่างเยอะ โอ้ ชนซอมบี้ปลิวเลย คือเกมนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ มันก็อาจจะมีพวกบั๊กอยู่บ้างนะ โอ้โห แต่ผมว่าอัปเดตล่าสุดมันก็แบบรู้สึกโอเคขึ้นนะครับ คือเกมนี้มันดูดีขึ้นนั่นเองนะ ผมว่าตอนนี้มันก็น่าจะเริ่มมืดแล้วนะ ชิบหายแล้วไง ผมว่าไม่ดีแน่เลยนะครับ ถ้าถึงตอนกลางคืนนะ คือมันมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบออฟไลน์อะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลย เอามาเล่นตอนไม่มีเน็ตก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่มีเน็ตก็สามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ โอ้โห ซอมบี้ยืนรอเลยเว้ย ชิบหายแล้ว เริ่มมืดแล้ววะ <laughs> เฮ้ย คือเราไม่มีไฟฉายหรือว่าอะไรเลย เริ่มมืดละ โอเค วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง run จื้อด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 ื้อตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วนะ แต่ว่าไม่มีอาหารหรือว่าอะไรเลย ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่นะ โอเค เฮ้ย อือหือ ไป เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปบนเขานะครับ มาดูกันว่ามันมีอะไร Here we go โอ้โห เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น จะเจอซอมบี้ปะเนี่ย โอ้ย มีแต่ต้นไม้แถวนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นน้ำเหมือนกันนะ โอ้ย มีแต่แม่น้ำ ชิบหายแล้ว ไม่เห็นเมืองเลย ทุกอย่างมืดไปหมด ดาร์กมากเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้เราเจอบ้านแล้วนะครับ เจอเมืองนะ ชิบหายแล้วไง ผมว่าถ้าซอมบี้มาตอนนี้นี่เราซวยแน่นอนอะ คือมันมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ มืดมากเลย <laughs> บรรยากาศแม่งอย่างหลอนอะยอมรับตรงๆเลยนะ โอเค มีอะไรให้เราเก็บบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูดิ แถวนี้มีมาม่าสักห่อไหม ปลากระป๋องก็ได้อะ อยากกินมากเลยเนี่ย โอเค นี่มันคืออะไรหยิบได้ไหม โอเค ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นผ้าพันแผลนะครับโอเค ช่วยฮิวเลือดได้นะ ผมว่ามันน่าจะมีร้านอาหารแถวนี้นะ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ย เหมือนที่เราเคยเจอนะ เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ย market เหรอ เฮ้ย มีของอะไรให้ปะเนี่ย โอเคโอ้ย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 ชิบหายแล้วโอ้ my god ซอมบี้มาเฮ้ยไม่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  please มีตำรวจอยู่ในนั้นไหม เดี๋ยวเราต้องไปที่สถานีตำรวจนะเผื่อมีปืนให้เรา โอเค มา มีปืนปะ เออเข้ามาแล้ว โอ้ย โอ้ยซอมบี้แม่งฉลาดด้วย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราเริ่มติดเชื้อแล้วนะครับเราจะกลายเป็นซอมบี้ปะ โอเคโอ้ยทรมานเหลือเกิน ทำไมต้องมาเจอซอมบี้เวลานี้ด้วย ปืนไม่มีสักกระบอกเลยสถานีตำรวจยังไงวะเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยซอมบี้แม่งตามมาติดเลยเว้ย ชิบหายละ โอ้โห เอา โอเคครับอันนี้ช่วยฮิวเลือดได้นะ ชิบหายแล้วกินน้ำได้ปะ น้ำในบ่อ โอ้ยซอมบี้แม่งเต็มเมืองเลยเว้ย โอ้ my god จะหนียังไงวะเนี่ย ตอนนี้คือแทบไม่มีเลือดอะไรแล้วนะครับ โอ้ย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 ซอมบี้โอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> คุณติดเชื้อ ผมว่าเราน่าจะกลายเป็นซอมบี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.